ในขณะที่เธอช่วยเพื่อนบ้านเก็บผ้าอยู่นั้น เธอก็ได้สังเกตเห็นคราบ blood stain หรือว่าคราบเลือดบนกางเกง เธอก็ grasp the gravity of the situation นะครับ เข้าใจว่าปัญหาเนี่ยร้ายแรงมากแค่ไหน เธอก็รีบวิ่งเข้าไปหาเพื่อนบ้านของเธอที่เป็น dementia นะครับ หรือว่าเป็นโรคสมองเสื่อม สามีของเพื่อนบ้านนะ พอรู้นะก็รีบพาไปที่โรงพยาบาลนะครับ แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าผลของการตรวจเป็นอย่างไร แถมบอกกับเพื่อนบ้านว่ามันเป็นแค่ minor issue นะครับ เป็นเรื่องเล็กๆ แถมยังบอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ ขอแวะไปที่สวนสัตว์ก่อน พอดีว่าแฟนของผมเนี่ยอยากดูช้าง เพราะว่าเธอเนี่ยรักช้างมาก และเขาก็อยากจะใช้เวลาเหล่านี้อยู่กับเธอ ไม่กี่วันต่อมาตากับยายคู่นี้ก็เลยเรียกรวมคนที่อยู่ในครอบครัวทุกคนมานะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันคืองานครบรอบงานแต่งงานของพวกเขา แต่ความจริงแล้วมันเป็น excuse หรือว่าข้ออ้างเท่านั้นแหละ เพราะจุดประสงค์ที่แท้จริงแล้วคือเขาอยากจะมาบอกว่าตอนนี้แม่นะไม่ไหวแล้ว แต่พี่ชายคนโตนะก็งานยุ่งรับสายไม่หยุดอีกคนนึงก็เล่นแต่เกมเนาะ เพื่อดึงดูดความสนใจของทุกคนนะพ่อก็หยิบตุ๊กตาที่เขาโมหรือว่าปั้นขึ้นมาเองกับมือเนี่ยเอามาให้ grandson หรือว่าหลานชาย แต่ daughter in law นะครับลูกสะใภ้ไม่ชอบนะก็เลยเอาสเปรย์มาฉีดแกล้ง จนเพื่อนสนิทนะครับที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นแล้วก็ไม่พอใจนะฮะแต่ภรรยาเพื่อนบ้านเนี่ยก็บอกว่าใจเย็น เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขาเราไม่ควรไป interfere หรือว่าไปยุ่งกับเขา พอหลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะครับพ่อและแม่ของเขาเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าลูกๆของเขาจะต้องกลับบ้านแล้ว เขาลังเลที่จะบอกความจริงกับลูก และถึงแม้ว่าแม่ของพวกเขาจะเป็นโรคสมองเสื่อม แต่แม่ก็ไม่ลืมที่จะบอกว่า have a safe journey เดินทางกลับกันดีๆนะลูก และก็ดูเหมือนว่าลูกๆของเขาเนี่ยจะอดทนรอไม่ไหวนะครับแล้วก็เลยพูดสั่วๆแบบเออเออไปแล้วนะแม่ แต่ด้วยความที่เป็นห่วงลูกสาวคนสุดท้องนะครับก็เลยเรียกมาแล้วก็บอกว่าลูกมานี่พ่ออยากให้เงินก้อนนี้ไว้กับหนู แต่ก็ดูเหมือนว่าพอเธอได้เงินไป เธอก็ไม่หันกลับมามองแม้กระทั่งพ่อแม่ของเธอเอง โดยไม่รู้ว่าการเจอครั้งนี้อาจจะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้าย และในคืนเดียวกันนั่นเอง อาการของแม่ก็แย่ลงกว่าเดิม และครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งไหนๆสามีเสียใจมาก เพราะว่าเขาไม่สามารถช่วยอะไรภรรยาไว้ได้เลย จนในที่สุดเขาไม่สามารถที่จะ bear หรือว่าแบกรับอะไรไปได้อีก และเขาก็ได้recall ถึงเหตุการณ์ต่างๆ ของความเพิกเฉยจากลูกๆของเขาในวันนี้ เขาเลยได้ตัดสินใจ เก็บกวาดซักเสื้อผ้า เช็ดบ้าน ล้างจาน แต่งตัวให้ภรรยาสุดที่รักของเขาในชุดที่สะอาดที่สุด และเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะจบเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมด เขาบดยาให้เป็นผงนะครับ แล้วต้มลงไปในโจ๊ก เสร็จแล้วก็feed ป้อนให้กับภรรยาที่รักที่สุดของเขา และก็ดูเหมือนว่าภรรยาเขาเองจะเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด และตัดสินใจยกซดโจ๊กถ้วยนั้นคำใหญ่ วันต่อมาเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนบ้านของเขาก็ได้รับข้อความเสียง บอกว่าเพื่อนของเขาได้จากไปแล้วทั้งคู่ ภรรยาเคยบอกผมไว้ว่าเหตุผลที่วันนั้นไปดูช้างกันก็เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ช้างเริ่มแก่ตัว มันจะรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะตาย และมันก็จะกลับเข้าป่าไปหาที่สงบของมัน เพื่อรอการจากไปครั้งสุดท้าย แบบไม่มีวันหวนกลับมา